เปิด 9 อันดับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีปี 2566 ไปดูกันว่าแต่ละคนจะมีสินทรัพย์เท่าไหร่กันบ้าง 9. นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ พรรคประชาธิปัตย์ มีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 40 ล้านบาท มีหนี้สิน 8 ล้าน2แสนบาท 8. พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ พรรคพลังประชารัฐ มีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 87 ล้าน4แสนบาท ไม่มีหนี้สิน ย้ำก่อนนะครับ ว่าทรัพย์สินที่แสดงนี้คือที่เปิดเผยต่อปปช เป็นคนมีความคล่องแคล่วว่องไว มีวิสัยทัศน์กว้างไกล แล้วเป็นคนมีความคิดไหมครับ
ผมจะไปรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ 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 ยังไม่รู้ ยังไม่รู้
7. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พรรครวมไทยสร้างชาติ มีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 128ล้าน6แสน7หมื่นบาท มีหนี้สิน 654,745 บาท เมื่อปี 2557 ได้แจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินก่อนเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 2557 หรือหลังรัฐประหารนั่นเอง และยังมีมรดกตกทอดอีก 600 ล้านบาท โดยปปชแจ้งว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ยื่นทรัพย์สินแจ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ได้มีการเปิดเผยต่อสาธารณชน และในปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยทรัพย์สินต่อสาธารณชนแต่อย่างใด 6. พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส พรรคเสรีรวมไทย มีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 135 ล้านบาท ไม่มีหนี้สิน 5. นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ พรรคก้าวไกล มีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 137 ล้าน8แสนบาท มีหนี้สิน 23 ล้านบาท มีรายได้รวมต่อเดือน 2,618,000 บาท จบปริญญาตรีด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากนั้นเข้าศึกษาต่อปริญญาโทที่คณะการเมืองการปกครอง มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ไม่ใช่ฮอกวอตส์ตามกระแสข่าวที่ออกมา ควบคู่กับการศึกษาการบริหารธุรกิจที่สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ผลงานเด่นเป็นที่เลื่องลือ คือการปลดหนี้กว่า 100 ล้านบาท ภายใน 6 เดือน ที่เป็นหนี้ของบริษัท โดยการใช้กลยุทธ์การวางแผนธุรกิจที่ร่ำเรียนมา 4. คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ พรรคไทยสร้างไทย มีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 870 ล้านบาท ไม่มีหนี้สิน 3. นายอนุทิน ชาญวีรกุล พรรคภูมิใจไทย มีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 4,249 ล้านบาท มีหนี้สิน 50 ล้าน2แสน6หมื่นบาท มีรายได้ต่อปีถึง 45 ล้าน9แสนบาท เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทซิโนไทยเอนจิเนียริงแอนด์คอนสตรักชั่น เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้าง 2. นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ มีทรัพย์สินรวมทั้งหมด 5,628 ล้านบาท มีหนี้สิน 683,300 บาท ดีกรีปริญญาโทถึง 3 ใบ ฉายาที่รู้จักกันในแวดวงการเมือง นักร้องไมค์ทองคำ
ถ้าเธอรักถอยไปฉันคงเจอ ฉัน พร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวฉัน
เป็นประธานบริษัทไทยซัมมิตผู้ส่งออกชิ้นส่วนรถยนต์อย่างเทสลาผลงานเด่นคือการได้เข้ารับตำแหน่งประธานบริษัท จากรายได้ของบริษัท 16,000 ล้านบาท พุ่งสูงถึง 80,000 ล้านบาท จากการวางแผนธุรกิจที่ร่ำเรียนมา กลายเป็นกลุ่มบริษัทระดับโลกที่มีโรงงานผลิตถึง 7 ประเทศยักษ์ใหญ่ทั่วโลก อันดับที่ 1 นางสาวแพทองธารชินวัตรพรรคเพื่อไทย มีทรัพย์สินถือหุ้น 21 บริษัท มูลค่าถึง 9,599 ล้านบาท ในส่วนหนี้สินไม่มีการเปิดเผย ทรัพย์สินรวม 9,599 ล้านบาท ต้องอธิบายก่อนนะครับ ว่าจำนวนตัวเลขนี้คือจำนวนมูลค่าที่คุณแพทองธารเป็นผู้ถือหุ้นใน 21 บริษัท ไม่รวมสินทรัพย์ที่เป็นเงินเก็บ เงินฝาก เธอเข้าศึกษาที่ MSc International Hotel Management ที่ประเทศอังกฤษ เธอเป็นผู้ถือหุ้นถึง 21 บริษัท โดยบริษัทที่ใหญ่ที่สุดที่เธอเป็นคนถือหุ้นนั้น เป็นบริษัท SC Asset Corporation เป็นบริษัทธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อย่างครบวงจร โดยหุ้นที่เธอถือนั้นมีมูลค่าถึง 1,200 ล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่ที่เธอเป็นผู้ถือหุ้นนั้นจะเป็นอสังหาริมทรัพย์